นี่นะคะ Supansa นะคะ ยังไม่เบิกเลิกเลยนะคะ กินก่อนเพื่อนเลยนะคะ
สารอก่อนสารอก่อนลูก
แอดเอาตรงไหนดีฮะข้างหน้านี่บอก
เดี๋ยว
จากคุณยายมีอะไรเอ่ยโชว์ได้ค่ะคุณยาย
จ้า
เป็น
จ๋ามานี่ลูก
เป็นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงฝีมือคุณยายเองนะคะ คุณยายทอเองกับมือ
ยายทอเอง จ๋ามานี่มา
เป็นลายนกยูงนะคะ พี่พิมพ์บอกว่าชอบโทนสีฟ้า โทนสีฟ้าก็ผ้าถุงผืนนี้นะคะมอบให้พี่พิมพ์ไว้สวมใส่นะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ก็ช่องกวยเจียงก็มีของฝากนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ
ขอบคุณคุณยายค่ะ
ให้กับ พี่พิมพ์นะคะ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นของฝากจากควานหมายแล้วก็แม่ควานสาวเราเองนะคะ กำไลขนหางน้องใจบุญนะคะ อันนี้มอบให้พี่พิมพ์นะคะ เป็นหางช้างแท้แล้วก็หัววัวเป็นงาแท้นะคะ ก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด
ตัวป่วนนะคะนุ่นได้กล้วยมาอีกแล้วนะคะ
ก็ เหลือเราร้องเพลงพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ เจ้าของวันเกิดมาแล้วค่ะ Day to you เดี๋ยวน้องคิดออมเป่านะลูกนะ
มาร่วมฉลองวันเกิดกับพี่พิมพ์กันนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. รอบนึงค่ะ Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
แม่ปอเป่าแล้ว เย
เกิดนะคะ
้ ค่ะสุขสันต์วันเกิดพี่พิมพ์
ค่ะสุขสันต์
สุขสันต์
นะคะ
วันเกิดนะคะพี่พิมพ์ค่ะ
วันเกิดพี่พิมพ์นะคะขอให้พี่พิมพ์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ขอให้มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต แล้วก็ร่ำรวยเงินทองเหลือกินเหลือใช้ค่ะ
ค่ะพี่พิมพ์บอกว่าสวัสดีพี่เปิ้ลพี่หมูและทีมงานค่ะ
สวัสดีพี่พิมพ์เช่นกันค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ เราเป่าเค้กเสร็จแล้วนะคะ ก็
ตัวป่วน
ให้น้องช้างกินอาหารได้เลยนะคะ
<laughs> ตัวป่วนนะคะ Supansa
ตอนนี้ กินอาหารได้เลยนะคะ
สาจอมป่วนของเรานะคะ
จะถ่าย
แอบกินตั้งแต่เพื่อนๆยังไม่เริ่มเลยนะคะ
กินให้อิ่มนะคะ
Supansa จอมป่วนหนุนไปอีกแล้ว นี่มาอยู่กับคุณยายนี่คุณยายนะคะ คุณยายวันจันทร์ของเรานะคะ
หลายคนก็ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดกับ
โอ้ย อันนี้น้องน้ำอ้อยนี่เอง
ของ
ใช่ไหม
พี่เล็กส่ง
เราก็มองอยู่ว่า เอ๊ะใครเนาะเหมือนน้องน้ำอ้อยเลยนะคะนี่ โอ้นานๆทีนะคะ จะได้มาเจอพี่น้ำอ้อยนะคะ
ก็
นี่พี่น้ำอ้อย
เอา Supansa ป่วน
สี่น้ำอ้อยลูก
ลูกของคุณแม่รัศมีค่ะ เป็นเชือกที่ 3นะคะ
เดินมาเหรอวันนี้ เดินมาจากที่ซุ้มเหรอคะ
มาครับ <laughs> อันนี้นะคะ เป็นลูกของคุณแม่รัศมีนะคะ เชือกที่3นะคะ ของคุณแม่นะคะ
ลูกสาวคนเดียวใช่ไหม
ค่ะ มีลูกสาวคนเดียวค่ะ <laughs>
สาวคนเดียว
โตเป็นสาวแล้วค่ะ พี่อ้อย โตเป็นสาวแล้วค่ะ น้องน้ำอ้อยของเราอายุ12ปีแล้วนะคะ
สองพ่อกับต้นอ้อ
ค่ะ12ปีแล้วค่ะ เป็นน้องต้นอ้อปีหนึ่งค่ะ
สวยด้วย
ค่ะ
อ้อย
น้องน้ำอ้อยสวยเหมือนคุณแม่เลยนะคะ
ขาล่วงล่างเต็มเลยลูก
น้องต้นอ้อยสวยเหมือนคุณแม่รัศมีของเราเลย
คุณยายจะไปทางไหน
ไปเรียนอยู่ทางนู้นครับ
อ๋อไปเรียง
เดี๋ยวจะได้ภาพสวยๆครับ
เราจะได้ภาพสวยๆภาพนิ่งสวยๆ
จะมี Supansa เชือกเดียวนะคะ ไม่ไปเรียงแถวนะคะ
ต้องถ่าย
Supansa เอาข้างหน้าเลยนะคะ Supansa
คุณภาษาไม่หาแม่นะ
<laughs>
ไปหาแม่ทำไมไป
ไม่ไปค่ะ ห่วงพี่ฟิล์มค่ะ โอ้ยไม่ต้องไปหาคุณยายลูกไม่ต้องไปหาคุณยาย
นี่ ที่น้ำอ้อยขนาดใหญ่จริงเนาะ
ค่ะ หักไปแล้ว1รอบนะคะ
อ๋อ
ค่ะ <laughs> ตัวป่วนประจำซุ้มของเราเลยนะคะนุ่น วันนี้มาได้เห็นพี่อ้อยนะคะ นานๆทีจะได้เจอกันนะคะนี่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยเล็กๆเลยนะคะ นี่น้องน้ำอ้อยนะคะ
ขนาดใหญ่ดีจัง
เป็นสาวแล้ว หันก้นให้พี่อ้อยแล้วนุ่น หันก้นให้พี่อ้อยแล้วนุ่น พี่อ้อยเห็นน้องมาหาไหมพี่อ้อย ดูนะคะ โอ้ สัมผัสกันแล้ว ดมน้องใหญ่เลยนะคะนี่ ดูค่ะ ดมน้องใหญ่เลย
เรียนมาเอง นั่นเก่งเลยวะ เฮ้ยไอ้ฮะฮึบขึ้นมาเองไหม เฮ้ย
น้องสานี่ enjoy มากเลย
คุณแม่ใช่ไหม
เหมือนคุณแม่มากเลยค่ะ
เนาะ
เหมือนคุณแม่รัศมีเรามากนะคะ มีของต่างหน้าไว้ให้ดูแล้วค่ะ คุณปู่ <laughs>
อืมคือเราก็เนาะ เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
มันแม่
อ๋อ กินแต่กล้วยนะหนูสา เป็นแก้วนะเป็นแก้วนะ
เอาครบรสเลยค่ะพี่เปิ้ล
ฮะ
จองทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้แม่สาวขนาดเดียว
ดูก็นู่นล้วงพี่อ้อยใหญ่เลยโอ้ย
เจ้าหญิงจอมป่วน
<laughs>
เจ้าหญิงจอมป่วน
ล้วงพี่อ้อยใหญ่เลย
พี่อ้อยก็ดีเนาะดูน้อง
ค่ะ
น้องดี
เหมือนคุณแม่มากเลยนะคะ
ไม่สนลูกสาวเลย
<laughs>
คุณแม่คะลูกสาวอยู่
เหมือนคุณแม่มากเลย พิมพ์เดียวกันกับคุณแม่เลย
กำไร
น้องน้ำอ้อยนะคะ
ดูท้องคุณแม่ดิ เอ้ยใหญ่ ใหญ่แรง
น้องฟิล์มกล่าวปิดคลิปเลยค่ะลูก
ค่ะ
ดูก็มัน
ก็ขอบคุณพี่พิมพ์มากนะคะ ที่เลี้ยงอาหารคนนะคะ แล้วก็น้องช้างพี่ช้างนะคะ ก็ขอให้พี่พิมพ์นะคะ มีแต่ความสุขนะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ามานี่มา